Richnail สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ อันนี้ลูกค้าตัดมาเองไหมคะ ตัดมาเองนะ แล้วก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เจ็บใช่ไหม เป็นมากี่วันเนาะ สองสามวัน ปกติมันก็ขบอยู่แล้วเหรอคะ หรือว่า ปกติเป็นแบบนี้ไหม ไม่เป็น แล้วก็ไปตัดพลาดใช่ไหม โอ้ยอายถุงมือลูกค้าอีก สวัสดีค่ะ เนี่ยแหละไม่อยาก ไม่อยากสั่งของในเน็ตเลยเป็นอย่างนี้ กำได้อยู่นะ กำมือได้อยู่นะ
ใช่ใช่โอเคกว่าสีดำ
แต่พี่นาว่ามันลื่น
แกไม่เคยใช้แบบนี้ไง
อ๋อ อาจจะไม่ค่อยอยู่มือหรือเปล่าไม่รู้
คุณดูเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนิงหยุดกล้องไว้ก่อน ขออนุญาตตัดเล็บนะคะ หนองเนี่ย เจ็บไหมคะ โอเค ตาพี่ลอยอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้นั่งมองตัวเลขอยู่พี่ว่าทำไมมันเป็นแบบ ตา ตาฝ้าฟ้า เหมือนคนตาแห้งประมาณนั้นนะ
อารมณ์เหมือนจะมึนหัวบางที
จริง ยืนอยู่เคาน์เตอร์เมื่อกี้เหมือนจะล้มตึ้งเลยเมื่อกี้ ตอนที่ทำตาปาที่จะเก็บตังค์อะ
สามวันน่ะน่าจะโอเค
ดีนะกินยาไปแล้วน่าจะโอเคขึ้น เมื่อกี้แบบไม่ไหวเลยอ่ะ เออแต่พอฉีดฉีดไอ้นั่นไปข้างหลังดีขึ้นนะ ไม่ค่อยรู้สึกร้อนเผาที่หลังเท่าไหร่
ยังมีอารมณ์ร้องเพลง
<laughs> ร้องนี่เดี๋ยวเป็นลม วันนี้มาไม่ค่อยเต็มร้อย นี่ขนาดเข็มสามถ้าเข็มสี่เนี่ยโห
เออดีค่ะพี่ เรา ต้องเอาไฟเบอร์กับโมนิก้า
ฉีดเป็นรวมมิตรเลยนะ
ไม่ใช่ นะ ให้เขารวมๆกันละสิบเข็มเดียวไปเลยเนี่ย
คนนะไม่ใช่หนู ฉีดรวมมิตรเลยเอาทุกอย่างเลย ไม่รู้นางพูดยังไงนะมันไปแปลออกแบบนั้นนะ
แล้วมันพูดว่าเป็นยังไงบ้างคะบอสพี่ถามนางแล้ว แล้วมันบอกอะไรนะลูก
แล้วมันไม่ออกมาแบบนั้นนะพี่ อย่างของแนทมันยังเป็นวัดคะ
เออใช่ยัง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 ไปได้
ยังออกเป็นวัดคะ
วัดคะวัดคะกลายเป็นวัดคะ
นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน ชื่อ จะได้โล่ง เดี๋ยวค่อยเลี้ยงทรงเล็บใหม่ แล้วก็ลูกค้าอย่าตัดลึกแบบนี้อีกนะ
เหมือนตัดทีก็ลึกที ตัดทีก็ลึกทีอะ
ใช่ เจ็บไหมคะ นิดนึงนะ นั่งเล่นโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้ นิดนึงนะคะ
เหมือนบังคับให้เขาเล่นโทรศัพท์
นิดนึงนะ บางทีก็ปวดหัวกับถุงมือ
หนักใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
เขาเป็นใคร ใคร พี่ไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย
เปล่าอัดคลิปลง YouTube
แล้วพี่เหมือนเวลาลงไปพี่มีเสียงพูดไหม
มี
อ๋อ พี่จะมาถามเขาเป็นใครอะไรตอนนี้ ถามว่ามันนั่นแหละเป็นใคร
ลื่น ลื่นจริงด้วยพี่นา ลื่นจริงด้วยเมื่อกี้ขวดหลุดมือ
พี่นางเสร็จหรือยังฉันเพิ่งได้นิ้วที่สอง
รีบใช้ให้หมดนะ สี่กล่องอ่ะ
เรียกพี่นักอะ
เจ็บไหม อดทนนิดนึงนะ สู้ๆ เจ็บตรงนี้หรือเจ็บตรงนี้ เจ็บตรงนี้ใช่ไหม มือกดใช่ไหม ขอโทษนะ จับตรงนี้ก็ได้ แต่นิ้วมันจะต้องยาวนะ
อ้อยอ้อยเรียกพี่นักมาก็ได้ อ๋อโอนใช่ไหมรับโอนเลย ครับผม
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ข้างนี้โอเคแล้วนะ
รู้สึกเหมือนจะแสบตา
พี่อะตาแห้ง
ถุงมืออะ
เอาถุงมือแสบอ่ะ ข้างนู้นจะต่อเลยไหมหรืออีกคลิปหนึ่ง
ถ้าถ้าต่อเลยอ่ะมันจะเป็นคลิปยาว
ใช่ พี่ว่ามันดูยาวไปหน่อย ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวข้างนี้พี่ก็ทำแผลเลย
อืม ดูสวยงามกว่าเมื่อกี้อีกนะ
อันไหน
เล็บขบอ่ะ
เล็บเขาอะนะ
อือฮึ แผล
แผลดีขึ้นใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็เอายาใส่ให้ลูกค้า โอเคเดี๋ยวหนิงค่อยเอายาแก้อักเสบใส่ให้ลูกค้านะ
ได้ค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ